ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็มาซื้อ KFC นะครับ ให้กับบ้านแสงทองฟินแลนด์ คนติดโควิดพี่น้อง เขามาสั่ง KFC กลับบ้านให้ ผู้ป่วยคนติดโควิด ที่ว่ารักษาอยู่บ้านห้องประมาณ10คนนะครับผมรักษาอยู่ที่บ้านก็จะ เอาอาหารไปให้ง่ายหน่อยนะพี่น้องนะครับผมกับแพ้วกำลังสั่งอยู่กำลังสั่ง KFC แบบจุกๆไปเลยนะครับผมให้คนที่รักษาโควิดอยู่บ้านเราได้กินกัน นะครับผม <coughs> ทักหาอัน ลงไล่กลุ่มลูกน้องบ้าน อยากกินอีหยังแดนเซอร์เขาอยากกินหยังอยากกิน KFC บอมื้อนี้ก็เลยขี่มาประมาณ70กิโลไปกลับก็100กว่าโลนะครับผม ไปกลับก็100กว่าโลมาซื้อ KFC ให้ทีมงานบ้านแสงทองฟินแลนด์ได้กินกันพี่น้อง คุณแพ้วกำลังสั่งอยู่ กลับมาเสื่อนไมโครเวฟไมโครเวฟนะเครื่องดูดฝุ่น ไปดูดขึ้นประเจียว คุณแม่
สวัสดีค่ะ
มาซื้อ KFC ให้กับทีมงานวันนี้
แม่เอาไปฝากพี่น้อง
จักน่อง
ซื้อไปเยอะนะ 2,000
หลายคักหลายเนี่ยเดี๋ยวคนนะ
2,000ซื้อ KFC 2,000
เพราะว่าคนประมาณกี่คน 10ไหม 10 ไหม
เฉพาะไก่นะเฉพาะไก่นะ
เป็น10อยู่เรื่องอยู่หัน
ไปทั้งสองไปทั้งสองหมอ
10 เป็น10คนอยู่นะพี่น้องเป็น10คนอยู่นะอยู่บ้านเรานะที่รักษาอยู่บ้านเรานะ ก็เลยมาซื้ออยู่นี่แหละอยู่ KFC เอารถตู้มา ปึ๊บไปกับ100 โลพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไรทำเพื่อบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเรา <laughs> นะครับผม คุณแม่หุ่นสวย หุ่นสวยและรวยมาก มุมนี้ด้วยมุมข้างหน้าด้วย อยากหุ่นปังก็ต้องกินโกโก้นาริตะและกาแฟนาริตะทุกวัน ก่อนนอนดื่มดีท็อกพาว
เครมมิ่งทุกวันนี้คุณพ่อก็ดื่มทุกวันนะ
แล้วก็มาขี่ห้าตีห้าบ่โอ้ยแล้วก็มาขี่ตีห้าแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปซื้อช่วงนี้ไปฝากน้ำกัน
จ่ายเงินไปนี่
ยัง
เอาเงินมาโอ๊ยถ่าจ่ายกันไป
สแกนจ่ายเอาสแกนจ่าย
ฉันมีเงินอยู่1,000โอนเอาบ่ โอนเอาพี่น้อง
ลูกค้าเอาไก่กรอบไก่นุ่มลูกค้ารับผสมกันไหมครับ
กรอบหมดแล้วก็ได้
เอาเป็นกรอบหมดเลยนะครับของลูกค้าเป็น200เอ้ย2,521
จ้ะ
บาทครับ
ครับ โอนสแกนจ่าย
สแกนนะครับ
จ้ะ สแกนจ่ายกันพี่น้อง ครับ
ด้านนี้เลยครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวลูกค้ารอรับใบเสร็จสักครู่นะครับ
รอรับใบเสร็จพี่น้องรอรับใบเสร็จ มื้อนี้ก็สิไปไล่หมองอยู่
ออเดอร์2077ลูกค้ารอประมาณ10 นาทีนะครับ
โอเคขอบคุณครับ 207เรียกสิออกบ่พี่น้องจะว่า เรียกสิออก207บ่พี่น้องจะว่า ฟังไว้น้ำตาลพอดีมาเฝ้าของด้วย น้องน้ำตาล หวานน้อยได้อะไรลูก
รองเท้าค่ะรองเท้าแตะแล้วก็รองเท้าผ้าใบ
โอ้ รอรับให้พี่ด้วยอันนี้สั่งไปให้คนที่ติดโควิดอยู่บ้านเรากิน
โอ้ยดีจัง
โอ้เกือบสองคู่ทีนี่ ปาด ใส่เปิดหน้ามึงหน้าก็นะน้องแหล่โซตายนี่ระหว่างข้างหลังกับข้างหน้าอะไรแดงกว่ากันฮะ
สวย
ระหว่างผนังแดงกับหน้าอะไรแดงกว่ากัน หนู กลมกลืนมากเลยค่ะ
ไม่เวลาอยู่กันนี้ก็สวย
กลมกลืนมากเลยค่ะ แค่ผ้าไปซื้อยังไงบักม่วงไปฝากน้ำตาลไงมะม่วงลูกก็ไม่ใช่ของหวาน ของหวานของหวาน ซื้อไก่เยอะมากอ่ะ
เยอะจริงดูจากราคา
ดูซิมันมีกี่ชิ้นอ่านดู มันดูได้ไหม
แต่มันก็รวมมันก็เยอะอยู่อะ
เราก็นึกถึงกันกับทีมงานเราเวลาป่วยดูไข้ดูแลแล้วดูแลหมดพี่น้อง support กันแล้วก็คนที่ติดโควิดเราก็จะให้เงินคนละ 3,000 เพื่อดำรงชีพนะครับผมใครที่ ติดโควิดอยู่บ้านเฮาก็ให้เบื้องต้นคนละ 3,000 บาทนะครับผมคนละ 3,000 บาทไว้ดำรงชีวิตหรือดำรงชีพอยากกินของส่วนตัวอยากใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ คือ 3,000 บาทก็คือ10วันก็วันละ300เนาะอย่างขั้นต่ำเราแค่วันละ300อยู่แล้วเนาะนอนป่วยอยู่พี่น้องแล้วอาหารการกินเราก็มีให้ตลอดนะครับผมของใช้ของใส่เราก็มีการซื้อให้ไปส่งตลอดนะครับผมแนวอาบน้ำเครื่องอาบน้ำยังสินะพี่น้อง
หนูจะไปซื้อมะม่วง
อะไร มะม่วงอยู่ไหน
นี่อยู่มันมีอยู่แล้วแถวๆเนี้ย
อ๋อก็เดินไปสิ
นี่มีนี่ใช่ปะ
พี่ไปไหนนี่
อ่าเนี่ยพี่แพรพอเดินมาแล้วก็เดินไปแล้ว
อ๋อ
โอเคซื้อชุดเด็ก
โอ้ยสาวสื่อสุดเด็ก เดี๋ยวกันยังไงสิกลับไปพี่น้อง ดูแลกัน อยู่ด้วยกันดูแลกันบ้านสังทองฟินแลนด์อยู่แบบครอบครัว อยากกิน KFC ก็ได้กินอยากกินยังกัน มาจัดให้พี่น้อง เขาสิตังไล่กลุ่มแบบไงไล่กลุ่มวงไว้ ใครอยากกินอะไรใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว บอกบอสบอสก็คือโอนเงินให้ซื้อเลยอย่างสินะพี่น้องอาหารการกินบ่ต้องยากเขาดูแลอยู่แล้ว เนาะ แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยขันอยู่บ้านเฮานอกจากของส่วนตัวหรือว่าเรื่องส่วนตัวที่จ่ายแต่ก็คือน้ำอยู่กับให้พล3,000นั่นล่ะ เบื้องต้นเด้พี่น้อง คนที่ติดโควิดเด้อ คนที่กักตัวก็ได้เงินเหมือนกันนะคนที่กักตัวแล้วก็คนที่อยู่ในวงอ่ะ ที่ไม่ได้เป็นโควิดน่ะก็ได้เงินเหมือนกันนะ เฮ็ดไปสร้างไปดูแลกันไป เฮ็ดกันไปดูแลกันไปพี่น้องเอ้ย ซอยกัน นาริตะไลฟ์ของเรารอบที่40นะครับผมเราก็จะ จัดขึ้นวันที่26นะครับผมจัดขึ้นวันที่26เดือนนี้เลยนะครับ ได้ไปดอกม่วงอ่ะ กะปิสุรินทร์บ่
ไม่หนูเอาพริกเกลือ
คือบอกกะปิน้ำ
ไม่กิน
มันได้อะไรอยู่ในถ้วยน่ะ
เออไม่รู้
พี่แสบลิ้นไม่กินไม่ได้ปะ จะกินบ้านปะ
ใช่ กินบนรถนี่แหละ
นี่เปิดทั้งรถด้วยหนูเหม็น
ไม่หนูกินพริกเกลือหนูไม่กินน้ำพริก ไม่ของอยู่
นี่ดิมองว่างว่าง อันนี้เขาซักอยู่แล้วค่ะ ของน้ำตาล อีแร่แสงทองฟินแลนด์นะคะ
จ้า
อุ้ยคิ้วแล้วนี่เขียนป่ะนี่
ปัดนิดหน่อยเพราะมันหมดแล้วจะซื้อใหม่อยู่
อ๋อ คือมันนี่คือว่าปัดตาขอบตาคือว่าปัด
ไม่รีบไง จะอาบน้ำก็มีห้องเดียวค่ะห้องน้ำ
เอาเวลาคนที่บอกว่าเราไม่สวยให้บอกว่าไงให้เขาดูไง
ให้ไม่รู้ ให้ตอบว่าอะไร
อ๋อ ให้ดู
ก็หนูสวยอยู่แล้วไง
ให้ดูดีๆอย่างไง
อ๋อถ้าว่าไม่สวยก็ดูดีๆนะคะจะรู้ว่าสวยมาก
โอ้ <laughs> หมายถึงถ้าเกิดคนคอมเมนต์ว่าน้ำตาไม่สวยน้ำตาจะบอกว่าไงคะแบบสุภาพ
ดูดีๆนะคะว่าเราก็สวย
พูดแรงๆค่ะไม่ได้ยิน
ให้ดูดีๆค่ะเพราะถ้าดูดีๆก็จะรู้ว่าสวย
อ๋อ <laughs> อ๋อสมมติพี่จะคอมเมนต์เด้ออุ้ยทำไมน้ำตาไม่ขี้เหร่จังเลยคะ
ก็ดูดีๆสิคะเพราะว่าสวยอยู่แล้วถ้าดูดีๆนะคะถ้าดูเป็นนะคะ
อ๋อ
<laughs>
เป็นเพื่อนของพิมพ์นาคำไมหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ๊ย แค่เอาอย่างเดียว
เอาไปเตรียมมา ค่ะ KFC จังหน่อยพี่น้องแล้วก็สิไปมอบ
ปกติหนูก็กินนะปกติอะแต่ไม่กินแล้วเพราะลดความอ้วน
ฮะ ว่ามึงอิ่มมากกว่าอิ่มมันเมื่อกี้มากกว่านี่ไปกินอยู่นั่นน่ะ เพราะไก่นี่ถ้าเกิดซื้อไปกินมันน่าจะบ่แซ่บ
เออมันจะไม่อร่อยแต่ว่าก็อยากกินอยู่
สิบ่แซ่บ
ไปซื้อของ
ชูคำรอกัน ฮ่าฮ่า
สีหน้าพี่กับสีอันนี้เหมือนกันเลย
ไหน หนู มึงเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆแล้วคุณจะดูว่าฉันเหมือนณเดชน์มากขนาดไหน
ไม่หนูดำ แต่ก่อนพี่พีชอบว่าตัวเองเหมือนณเดชน์
<laughs> โตมาก็หล่อกว่าอยู่นะคะ
อุ้ย หล่อกว่าเดิมไง
หล่อกว่าเดิมไม่ใช่หล่อกว่าณเดชน์ณเดชน์เขาหล่ออยู่แล้ว หล่อในรูปแบบของตัวเองสวยในรูปแบบของตัวเองถึงไม่จะเหมือนโกโก้คั้นโกไมโลผสมลงไป
เดี๋ยวโตมาก็จะสวยเอง
น้ำตาคือเห็นแก้วเมซอนไหม
เคยดิ
นี่ดิ
ทำไมอะ
นี่ดิ
อะไร หน้าผากเหรอ
แก้วเมซอนแม่เวลาเขาใส่โกโก้ลงไปไหมสีเดียวกันเลย
โอ้ย
น้ำตาเม็ด
ทำไมดำจัง
ใครเอาเม็ดทรายไปโรยน้ำผากลูก
ซิวเหรอ โอ้ยยังไงพี่ก็จะปรับเนียนอยู่แล้วค่ะ
บ๊อบปรับค่ะฉันอยากเอาสีเลย
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวห้องกะสี ล่อก่อน กลับบ้านประมาณ4ประมาณ50กว่าโล70โล50 70นี่แหละ รอบนไป
วันนี้ก็จะเปิดกล่องพัสดุที่ FC ส่งมาให้นะคะ
จากใคร
ตอนนี้ยังไม่รู้แม่จูนยังไม่ได้บอก
แว่นอันพวกเป็นส่งพาเป็นกางเกงสิบ่
ก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นกล่องใหญ่เลย เขาบอกว่าส่งมาตั้งแต่วันที่เรายังไม่กลับมาเนี่ย
อ่ะคือบทส่งไปบ้านน้ำตาลต้องส่งมาหาแม่จูน
ไม่เขาไม่น่าจะฝากมั้งเพราะว่าน่าจะรู้จักกับแม่จูนอะไรเงี้ยอ๋อ
อ๋อ
บ้านเรามีแบบดงโควิดแล้วก็เลยไม่ส่ง
อ๋อ
เอาพี่ครับว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วนี่
อ๋อครับผม
เต้ยถ่ายรูป
อ่ะถือกล้องให้เนี่ย
โดยด่วน บ่ดี
ไปเป็นกล้องหลัง อันนี้คือฝากมาครับนี่โอ้คือดีแท้
มาฝาก พี่
โอ้ยจะไม่ค่อยฝืนพ่อ
ให้นะแม่เอาได้ไหมจะภาพ
ได้หรอ
แม่ดูเลย
ได้ จะภาพเดี๋ยวโอ้ย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ยังก่อน
เดี๋ยวกายมุกเห็นจะเทื่อมันว่า
พี่ เขาอยู่ไสนี่
อยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อโอเค
ว่าอยู่ คือคุ้นๆแน่สะดอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อัน พูดนำมาฝากพี่น้อง FC
นี่แหละหนูก็ไปซื้อร้านนี่แหละ
แล้วเขาเห็นน้ำตาลหรือเปล่า
เห็น
เขาว่าไง
เขาก็
ฮะ
เขาก็ไม่ว่างไง
เดี๋ยวนี้ เขาเห็นน้ำตาลหรือเปล่า
เห็น
แล้วเขาว่าไง ว่าไงแล้วเขารู้ไงว่าพี่อยู่นี่ปะ
ไม่เพื่อนอะบอกว่าผู้ใหญ่บ้าน Finland ตั้งนานแล้วตอนนั้นตั้งแต่หนูเดินไปแล้ว
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ มะม่วงเหรอ
ของหวานมั้ง
มะขาม
อันนี้มะขาม
น้ำตาลมาแล้วเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวพี่น้องกลับบ้านไปก่อนอันนี้มะขามจาก FC แล้วก็อันนี้เหมือนขนมเปี๊ยะเลย
อืม ไข่เค็ม
ข้างล่างเป็น
ขนุนเหรอ
ขนุน หลวงพี่กับผีขนุน
ฟ้า KFC มันเยอะจัง
เคยเบิ่งบ่ น้ำตาลต้องไปรถเข็นอย่างหนึ่งมาได้เนี่ย
อืมคงอันแหละ
ครับน้ำตาลไปรถเข็นมาอย่างหนึ่งพี่น้องนี่ คือ
ขอสักกล่องหน่อยค่ะ
มันจะมาจากกองอย่างถ่ายรูปไหมเนี่ยถ่ายรูปไหมเนี่ย
หยิบคลิปเลยนะ
มันมีที่ถ่ายรูปอยู่ไง
อ๋อโอเคหนึ่งสอง
โอเค พี่น้อง เดี๋ยว
ปื๊ดโคตรเยอะ
เราไปก่อนมาของเพิ่น
ติดกี่คนเนี่ยอ๋อเอาไปให้ที่โรงพยาบาลด้วยเหรอ
ไม่เฉพาะที่บ้านอย่างเดียวได้เนี่ย
อ๋อว้าทำไมเยอะจัง
หมดไหมเนี่ย 10 กว่าคนดิ
ทำไมเยอะจังป้าโคตรเยอะ อืมเยอะมากพ่อบอกว่าห้ามพูดว่าโคตร
อยู่บ้านอะไรกี่หมดมันอยู่เยอะอยู่นะเนาะ
ก็ไม่เยอะนะเขาไปโรงพยาบาลกันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่10 คนนี่อิ่มไหม
อิ่มโอ้โห
ไม่เบิร์ดดอกมั้ง
อิ่มอยู่หรอก แบ่งให้หนู แต่มันเยอะมากเลยค่ะดู แต่อันนี้อันก็ตั้งหลายแล้วได้ไหม เวลาพี่กลับมาบ้านก็ซื้อกล่องหนึ่งมันก็ยังกินไม่หมดเลย
ขนาดไม่แต่เสือไม่หมดเลย ปื๊ดเยอะมากเลย
เยอะมากพี่มันเยอะเกิน
เอาไปฝากโรงพยาบาลด้วย
เออมันกินไม่หมดหรอกมันเยอะเพราะมันเยอะ
ใช่เรือน รู้พี่น้องพวกนี้ ไงบอ
เต็มโต๊ะหนึ่งเลยจ้า อะไรอะ
โอเคเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปตอนมอบเนาะเอาเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า